เกี่ยวด้วยเหรอ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมปุ๊แม่น้องมิ้วนะครับผม
ขับรถเดี๋ยวมัน
ตอนนี้เราก็
ปวด ทางเมื่อกี้ไม่มี
มาถึงแล้วนะบ้านภูผ่องย่าพานะฮะ
ค่ะ ของเต็มเลย
ของหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง
อืม
เฮ้ย
ช่วยกันถือนั่นผลไม้ก็มี
เพราะว่านี่มาไปลูกครับ
ผลไม้ก็มี
เดี๋ยวให้ลงสุด
นะมีของกินเพียบเลย
ได้เสร็จ ลูกคอยใส่ชุดมาขึ้นโหดได้เลย ฮะใช่ นี่ไม่เจ้านะ เข้าไปมันก็ถือของหนัก แต่สิบล้อไว้มันอยู่นี่ไว้ ไปเอารถเข้าไปนี่ก่อนเมื่อกี้ก่อน
จ้ะใช่แล้ว
อืมใช่
ถูกถูก
แล้วก็จะถอยเข้าดี
ถอยเข้า
อืม
ได้อยู่
เพราะว่ามันก็ติดถนนนะลุงมันก็
จักแล้ว
วางมีรอยล้อรถมีประตูวางไว้ไหม
อันตราย ปูสวัสดีค่ะปู
มีตะปูไว้เปล่า
ลุงก็จะถอยรถนะคะ
พี่แหม่มก็จอด
เดี๋ยวภาษาก็จะมา
จ้าโทรบอกภาษาแล้วบอก
บอกแล้วแม่ภาษาอยู่หลังนั่นบอก
อยู่หลังบ้านบอก
เออยังอยู่หลังบ้านนะ
รางรถเมื่อวานนะคะโอ้
เตรียมเลยยังวะ
เหมือนกับ เข้า
ของพรก็ได้
เรียกว่าร้านล้างรถเลยนะ
ใช่
ใหญ่
ลำไย
<laughs> ปู่กินลำไย
มันเป็นลำยอง
ลำไยอร่อยนะ
เออเวลาเห็นรถตัวนี้ทีไรเนาะ
อืม
นึกถึง ผู้ใหญ่ใจดีนะที่ท่านให้มาได้ใช้นะทุกวันนะฮะ
ใช่ค่ะ ลุงก็ได้ใช้โอ้ปู่ก็ได้ใช้
ก็เลยยุ่งไปมาอยู่
อืมเป็นตัวพยุงช่วยเดินนะ
นี่ค่ะรถนะคะ
ลื่นไป
ปู่ก็ใช้อยู่
ใส่คักเนาะรถนี้เนาะซื้อของพร้อม
อืม
ปู่ได้นั่งบ้างเปล่าคะ
เนี่ย
จับเดิน
ครับมอง
เป็นตัวช่วยเดินเป็นตัว
เดินขาเนาะ
ประคองประคอง
ช่วยพยุงประคอง
ประคอง
ความงามมา
ค่ะ
อืม
ความเหลือง
แซ่บเนาะกินอะไรก็อร่อยเนาะ
จับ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  ทำให้น้ำลายไหลตามเลยนะปู่นะจับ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 นะมันเป็นแซ่บ
จับปลาเด้อ
แม่แม่
ปลาเผาปูปลาเผา
อ่ะปูนี่
อ๋อวันนี้
นี่
เอา
ค่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวเราเอาของไปวางไว้ตรงนั้นก่อน
นี่เหรอ
ค่ะ
ซื้อกับข้าวปลาเผาไก่ทอด เป็นตีนง่วง
ขายเลยนี่ กะเพราอยู่ที่ ไปเหมาตลาดมาเลย
เจ้ามือเปิดให้มัน ให้มือตันให้มา
อ่า
เอาไปแล้ว
ไปเหมาตลาด
เอาครับ
ค่ะ
ไอ้บ่ได้มาครับบ่ได้มาเด็กได้ลูกนอนตะเวน บี้ได้ไปได้อย่างนั้น
อาบน้
อาบน้ำเพิ่งเสร็จ
เอ้า
แต่งชุดสวย
สวยสวย ชายก็เสริมหล่อ
เดี๋ยวก่อนที่ให้แล้วก็เดานะ
ำเด้งลงเอาออกเลยเอาออกเลยเด้งออกเลย
ไอขนาด
ไอ้
บอก หลายอย่างเนาะ
กินลำไยด้วย
หลายอย่างใช่
ได้แล้ว โอ้กินหลาย
ยังมีถ้วยน้ำจิ้มอยู่ไหม ได้อันนี้ก็เป็นสองชุด
เอาใส่หลายใส่ชุดใดชุดหนึ่งก็
ชุดนึงชุดนึง ไม่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม อ่ะน้ำจิ้มเลย
มีใส่ถ้วยเล็กไงบ้าง
นี่นะย่า เออ จะต้องอีกชุดหนึ่งเนาะ นั่นไงย่ามาแล้วนี่ไงย่าค่ะย่า
พออยู่บ่เอาอยู่บ่
พอแล้วพอแล้ว อ๋อถ้วยอยู่นี่ค่ะย่าเดี๋ยวเท มีน้ำจิ้มไก่
ได้คลิปนะแม่
มีน้ำจิ้ม
เดือนละคลิปวะแม่ม
อันนี้บอก
เดี๋ยว
อันนี้ไปปลาเผา
เดี๋ยวว่านเลยไปหาปลาหน่อย
คนนี้ตรวจได้ดีเลยอะไร
พาว่าไปหาปลาหน่อย
โอ้
<laughs>
ไป
ตัวใหม่อย่างสวยเลยเนี่ย
เอาได้ทันทีละ
เด็กเข้าละอาม่าเลย
พูดได้แต่งไปต่างหากวะ
เอาอันนี้เอาน้ำไปให้เรากิน ผมไม่ได้กิน
ข้อหมูย่างเดี๋ยวลุงบอกข้อหมูย่างให้ปู่
น้ำก็หนักเลย
มากุ้ง ปูมากิน
เต็มไป
กับแม่นะคะ
ขนม เรียกแล้ว บอกอีหลัก
อ้าว เขามาดิเขาไม่ได้บอก
บอก
มาบ้านวังเยี่ยม
มาหอดมาเอ้าบ่เห็นคนละไปใส่เบิด
มาละแม่มากินน้ำกัน
ยังมาฮอด ยังมาฮอดฮอดเมื่อกี้
บ่แม่นที่อัน
เอาไป
ไปวัดกลับมาแล้วมาแวะหน้า
ก็บอกว่ามานี่
ก็นั่นละก็เลยเอ้าสงสัยไปแล้วมาหอดเฮือนแล้วบ่เห็น
เออ ไปเอามาเอาพวงมาลัย ไปมานอนไปซื้อนี่
ก็นั่นละคือว่าไปซื้อกับข้าวล่ะ
เออ จ้ะ
บอกเห็นเด็กแล้ว
อืม ดูเสือนะ
เสือไปใส่เบ็ด
เอาไปใส่เบ็ด
บ่ายก่อน
ข้างหลังมันมีแนวกินเจเลยอะเนาะ
บ่ายก่อน
เออเราบ่ยากดอกแอนนั่น
อิ่มแล้วปู กินกล้วยไอ้ที่ตลาดวานอนเมื่อกี้กินบนรถอิ่มแล้ว กับยาชิแบ่งเสือกินน้ำ มันหลายอยู่ดิ
ฮ้อน
อืม
หุงข้าวเจ้าอยู่ท่านได้สุกอยู่บ่ล่ะ
อืม
แต่มันว่าง
ตามมา
อ่ะจ้า
ไป
มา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 
จ้าเอาไปเราไปนั่งไหม
เข้าไปเข้าไป
มาเลยมาทุกคนเลยมา
ไปตั้งกล้องไว้
กินคนละคำสองคำหน่อยกับเมื่อ
เออ
โอ
แล้วปู่กับย่ารับผิดช้อบ
ยเนาะ เออเอา
ไปเจือเลย
โอ้โหเป็นไงห่อนๆยากินคนเดียวก็ได้
ไปใส่เบ็ดเอามา
ออกล่าวะ
ยา
เออจากเบ็ดกบจากเบ็ดปลามื้อนี้
อืม
ครับผม
มาหอดแล้วไป
มันน่าสี่เดือนอยู่บ่
เออเราไปหาที่เขา
มันได้อยู่สี่เดือนเนี่ย
เจ้าได้
ได้อยู่
บ่ไปกินอยู่เหรอ
แต่พอได้อยู่
เจ็บแขน
โอ้ย
FC คะ
ส้มมัน
ของปู่นะลุงก็เอาไว้ตรงนู้นนะ
มันมีกบอยู่บ่เบ็ดหัวนี่
ปู่ไม่สะดวกนั่ง
เว้ย พอได้กินอยู่
ยับอีกเจ้า
เนาะ
ยับอีกเจ้า
บ่แรง
ยับเข้ามายับเข้ามา
โอ้มากแต่เนาะมักแต่งคันตลูปนะมาแล้วปฏิเต้าใส่เดียวก่อน
อ้าว
กินของหวานคือลุงเนี่ย
นะ
ลุงรู้ใจ
เออ
รู้ว่าย่าชอบ
กินของหวานคือรู้ได้ป่ะ
ซื้อมายกถุงเลย
อืม
ปลาเบ็ด
เหรอ
การแล้วปฏิเต้าก่อนหมูยังวะ
เราบ่นั่นก็ได้
อืม
เป็นมักหลายคันตลูป
กินกับข้าวพุ่นแหล้ว
กินกับข้าว
บ่ได้แม่นกินเล่นแล้ว
เออมันก่อยแล้วนี่มีข้าวเหนียวแล้วก็กินแต่
หมูย่าง
ปูเจ
เจคือแตงน่ะบ่ได้ปานกับเขาเนาะ
อืม
มันก็ปาน
ปลา
บ่หวย
เผาจะถึง
เอแตงกู
มาอีก
ปลาเผาจะถึงบ่
ถึง
ถึงไหมอ่ะ
โอ้ถึงแล้วเหรอ
ไม่ถึง
หักครึ่งนึง
ฮะหัก
ถึงมาสั่นวะ
เอาใกล้ๆแกหน่อย อืม
ยกเข้าไปแม่สิยกมาหา
อืม
เอ้ยยกมาหายกเข้าไป
อืม
ยากยาก
ยายจะได้อยู่ใกล้ๆอืม
เอา
พวกเราก็มือยาวๆหน่อยนะ
ถึงมานี่นะ
เพราะเราวัยรุ่น
เขาไม่ได้ซื้อน้ำมันเนาะ
อยากไปเอา
น้ำอยู่หลังจาก
นั่นดิ
น้ำแข็ง
แต่ไม่ใช่อย่าลืม เนี่ยน้ำพริกนี่ น้ำพริก
เขากำลังเดินทางเลย
นั่นน้ำจิ้มปลา
นี่ไม่ใช่น้ำจิ้มอะไรเสือนี่น้ำจิ้มอย่าง
ปลา
น้ำจิ้มปลาเลยย่านี่ย่าน้ำจิ้มปลาเด้อ น้ำจิ้มปลาค่ะ โอ้ย ย่าช้อน อยากกิน
คุยโทรศัพท์
ผู้ใดโทรหาเพิ่น งานล่ำเขาบ่
โอ้ทำงานสามนางลำก็
แม่มาพี่แม็ก
ยาชี ยาฮันนี่ภาษาสามคนเนาะ
งับมาบ่ถึงอ่ะ
มันบ่ได้กินข้าวเด้อ
ในลำพรุ่งนี้ป่ะ
บอ
นั่นน่ะผมเต้าเจ้าเดียวน่ะเหลือเอ้ย
เอาไปหายาเลยเสือ
คนมักคนมัก
แค่แซ่บน้อยยากับข้าว
เฮ้ยเอามาให้พิเศษเลย
ยกถุงมาเลย
แซ่บหลาย
ง่าย
มันหวานมันหอม
ช่วงนี้มันหอมจริงนะ
ไม่ต้องดื่มน้ำด้วยนะน้ำเยอะ
มันจืดคือแตงไทย
นี่น้ำจิ้มหรือน้ำพริก
เดี๋ยวถูกใจเลย
น้ำพริก
อะไรนะกาก
ถึงบอก
กากหมู
ไก่
ทอดหนังไก่
ไก่
น้ำพริกอ่ะ
ปลาเป็น
มาใบให้เป็นเด้อเอา
แล้วบ่เคยอันนั้นเทือนเนาะเฮ็ดจังซี่ตัว
ไม่ได้ไปกิน ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยเราอยู่
คุณมันเอาล่ะ
อันใด
อยู่บอก
นี่เราเผา
เย็นบนนี้ย้ายน้ำเบี้ยเย็นอยู่บนนี้
บอกกินน้ำเย็นเนาะครับกินแล้ว
เย็นอยู่
ไม่เคยกินน้ำเย็นนะมากกันกินน้ำหอมมันเบิด
ฮ้อน บ่กินบ่
มีแต่พวกกินน้ำหอมมันเบิด
บ่แล้ว
เขาไม่ค่อยได้กินกันเด้เขากินน้ำหอมมันเบิดเนี่ยมีแต่ผู้
ตักปลาไปให้
บ่มีผู้กินน้ำหอม
สายร้อนสายร้อนกาแฟยังกินร้อน
กาแฟบ่ฮ้อนมันแซ่บ
กาแฟร้อนของเจ้าได้ไหม
มาแม่แม่ตั้งใจเลย
เป็นกำลังเสริมแล้วนะ
ได้ไหม
ของกำลังเสริมมันกินที่หลัง
กินเบิดเดียว
กินโหลดคอยกินอยู่ตลอด
เพิ่นคุยกันกับลุงเสือเพิ่นสิกินแนวอะไร
ตอนแรก
ฮะ
ยกเลิกแล้วเขาบ่ขายแล้วทำแล้วเขาเศร้าเก็บเขาเก็บแล้ว
เอาคือ
เอาวางแผนไว้หรือเปล่าเนี่ย
แม่นแต่ว่าบ่คือแล้วล่ะ
ไว้แล้ว
วายแล้วตลาดวายแล้ว
กันจองกันไง
กินแล้ว
โอ้ยแมวนี่ไป
อ่ะเจ๊อ่อนไหมครับ
ไปเกลือหมู
คุณน้องบอก
เกลือหมูก็ม่วนม่วนเกลือ
คือว่าสาวหลาเป็นมาก
พ่อแม่
มาหอดหรอบอก
เอาแล้ว
ฮอดแล้วเพิ่นมาฮอดรถตู้ไปจอด
ฮอดมื้อนี้บอก
อาจจะว่าน
งานเล่าแล้ว คนมากเลย
แล้วมาแบ่ง
ยาวเลยยาวไป
ยาวไปเลยบ่ยาวไปเลยบ่
ยาวยาวทอดโคมไป
ผู้ใดงานล้ำบอก
บ่ว่าใครไปบ้างใครเฝ้านะพอกันเลยว่าค่อยกับยาฮันนี่
เขาออกในบอกกินน่ะ
เป็นกำลัง
ยักเข้ามา
ใจให้ลุงป้าเด้อเอามาแม่หัวป่านะเฮ้ย
ยักเข้ามายักเข้ามา
หัวปลา
ไป
ตักไป
เอาหัวปลามาให้
อยากกินหัวปลา
เบิ้งเบิ้งบ้างไว้บ้างไว้
เอาหัวมันเอามาเบิดโหน่ะ
หมูมันโห
เอามาโถ
จะเอาแต่ตาปลาไป
อ้าวลุงเสือไปเสื้อเบสบ่มาดูนะแม่
ใส่เบ็ดปลาน้ำเราเนื้อได้ปันเจ้า
อันนี้ก็น้ำนี่ลงกับอันนี้วิจัง
น้ำเปตามันเขาตักกันเด็กเขาพากินกันเด็ก
แล้วไอ้นั้นล่ะลุงอันนั้นน้ำพริกบอก
อันนี้วิ่งไม่ได้เนี่ย
อ๋อแล้วอันนี้อะไรคะ
อันนั้นคนบรุ
คน
คนก็ถูก
อะไรแล้ว
บ้าสวยไหม
ไม่หรอกเขาจะน้องแม่เหรอ
เอาอย่าง
กินไปแล้วเมื่อกี้น่ะสองชามอันแล้วโอ้โหย่ากล้วยน่ะมันยังกล้วยยัง
เข้าเลยอ่ะ
ได้ถึงว่ากะเพรา
กินแล้วเมื่อกี้น่ะ ย่าบอกชอบมากเลย
ภูเขาเลยนั่งกิน
ย่า ช่องใหญ่ช่องใหญ่ ช่องใหญ่
ยังบ่ได้ทายยังบ่ได้เริ่ม
มามามา
กินก่อนเลยอะ บ่ค่อยหิวค่ะ
เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่มักกินอย่างนี้
มันฮ้อน
กินผลไม้กับเขานะ
เขาสายเหนือตัวยาที่ คนสายเหนือ
แต่ว่าไม่เขาปิดแล้วร้านเขาปิดแล้ว เพราะว่าหัวชวนสิมาก็เลยบอกยกเลิกก่อน
ยกเลิกก่อน
สายเหนือเรื่องจะไปแอน มันน้ำมันต์
โชว์มันแม่มาฮอตเลอ ซื้อน้ำเพิ่มมัน
เอาปลาแตนไปใส่นี่
เอามาอาบน้
มาไป เสริมบอ
อยู่ใส่บึงการ
พูดละเขตประเทศไทยหมดละ
เบิดมือเลย มัน เบิดมือเลยคนขับพาไปสามคนเขา
ต้องกินบ่สมจีน เอาไม่กิน
ทั้งตาคนทั้งเพอ
พวกได้กินสมจีนอยู่บ่ สมจีนมั่ว มันคืออะไรกินเนี่ย
โอ้ไม่กินบิ๊กก็ไม่กิน
เสื้อมืดบ่พาไปนะ มืดพาไป
มือพาไป
โอ้ป้าแตนว่ามากินสมตีนนะ โอ้ยทุกคน จะห่อไปฝากป้าแตนแต่มากินตีน
ไม่เอาค่ะ
อันเอามาทับของกินเขาเจ้า
เสือกินอร่อยมากเลย
เพชรอยู่เนี่ย
พัก
เสือมันแซ่บเลยล่ะ
มันเพชรอยู่น้ำจิ้มอันนั้นน่ะ
ใส่
อันนั้นน่ะเพชรอยู่
ว้ายเพชรหอดก้นหมดแล้ว
แซ่บเพชรบ่
เพชรแสบก้นสุดจวดหมดแล้ว อย่าไปกินนะอย่าไปกินนะ ผ่านพาไปหาหมอน่ะ บ่ไปเลยพามาใหม่ๆน่ะ มันจะพาตั้มนะ คนบอกกระล่ำเขาอย่างคนก็มา มา
มันมีเพชรก็ถามมันไม่เพชรหรือไม่เพชรเนี่ยบอก
นี่อันนี้บ่เพชรเนาะ
เพชรอันนั้นน่ะ
คือไก่แท้
เอาทำไมโอจานนั้นหมดอ๋อจานนั้นหมด
บ่เพชรอันนี้นะแดงอีก
มันมีปิ้งปลาแดกแล้วอยู่บ่
บ่เอาเมื่อกี้ก็บ่ได้เอาได้คือเขา ถามสื่อปิ้งปลาแดกนี่บ่ได้กินเจ้าคนถามบ่ได้กับหันหน้านี้บ่ กินบ่ปิ้งปลาแดกบ่ ได้ก็บ่บ่ได้ก็บ่ มันนี่ไปกินปลาแดกได้เขาเจ้าเห็นหน้าเขาเจ้าเล่าๆเลยถ้าไปกินปลาแดกไร เห็นหน้าเรียมมันเนี่ยไม่ได้กินปลาแดกเลย ไปกินพิซซ่า
เขาพลัง
มันกินปลาแดกเลยแต่ปลาแดกปลาแดก แต่เปื่อยก็กินปลาแดก บ่ได้มานั่งแบบนี้มันจะอยู่ในนอนกินปลาแดกไป
ใจจะหลุด
แล้วปลาหยาเลยนางนายมารยาเลยนะ
เขาหัวแล้วเขากล้า
เออแล้วนางงาม
ไอ้พาเราตกกันแทนาหมู่บ้านเดี๋ยวคน
เฮ้ย ตรงไหนตรงไหน
เบ็ดบอก
ก็ไป11ไง
เหมือนเนาะ
มีคลิปบอก
ตีลังกา
ว่ามันคู่หนู ว่ามันคู่หนูเอากระทายอยู่ดิล่ะ
ให้แม่มขาย
ใช่มันมาลงขึ้นมันหัว
ต้องไปดูในช่อง
เอาให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็หัว
ตัดออกเลย
โอ้ยพอดีข่อยทายไปต้นยางพอดีหันมาพอดีกลุบกลุบลง ก็ตัดแล้ว
ช่องจูพองย่าพาชาแนล
ตัดออกกับบ่ฮอด8 นาทีแล้ว
คุบกบก็ว่าสิแล้วยาคุบกบ
แฟมิลี่
หมายถึงเป็นจังหวะที่ลงจากกันแทนานะ
จ้ะ
มันละเมินนะ
มันจะตัดมันไหลหรือเปล่าแล้ว
แล้วบ่ได้ตีลังกา
ลื่นไงมันเป็นอย่างนี้
ไม่ได้ตีลังกาใช่ไหม
ไม่ตีไม่ตีเลย แต่ก็ล้มปุกลงมา
เจ็บไหมย่า
ลุกลุกเลย
เจ็บไหมตอนล้มอ่ะ
บอก
เอาไม่เจ็บ
บอกไม่เจ็บ ลงคอย
เจ็บมือบ่เหลือ
มันบ่ดินแกนไงมันจะเป็นแค่เมิน
เจ็บแต่เจ็บปานนี่ก็อยู่หมดแล้ว ว่านอนเฮ็ดพี่ท่อเลย บ่ได้มานั่งแบบนี้แล้ว